เออ นี่เราล่อมั่วๆไปเลยนะ เราสายมั่วนะครับผมติด Say hi นะครับ ผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ MU MVP กันอีกแล้วนะครับผม Say hi ทักทายนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนนะครับผมตีอุปกรณ์ สิบสี่ สิบห้า นะครับผมตีอาวุธทูตแล้วก็อาวุธธรรมดานั่นเองนะจ๊ะว่าตีอย่างไรผมนี่อยากจะอวดกองกำลังความเท่ก่อนกองกำลังสามกองนี่เป็นก็เท่ผมมาดูแล้วจะมีกองกำลังสามอย่างนะครับผมก็อันที่หนึ่งจะเป็นอิสระนะผมก็ระดับปีศาจ นะเพราะว่ามันจะมีการแต่งตัวโคตรเท่ให้คุณผู้ชมดูครับโอ้โห เยเช่โคตรสวยเลยนะฮะแล้วก็เอรี่นะครับผมดูซิ โอ้ my god จอมพลสงครามนะครับผมเยโด สวยสัตว์นะครับผมแล้วก็ลุงวินนะฮะแล้วก็เว็บซินนะครับผมแล้วก็กองสุดท้ายนะฮะดูครับเยสนายประทูชายน้อยนะครับผม เอส พี ที่หกเซิร์ฟรวมคมซีโร่นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราเข้าประเด็นเข้าเรื่องกันเลยเฮ้เฮ้เฮ้ใคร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 อู้อู้อู้วิ่งทะลุวิ่งทะลุเข้ามาตามตามตามใครเอ่ยอ๋อคิงาโตะนะครับผมเดี๋ยวแจกของเขาก่อนนะฮะโอเคมาการทำอุปกรณ์นะครับผมขั้นสิบสี่ สิบห้านะครับผมที่อัปเกรดกันมาใหม่แล้วก็ในวันนี้แหละนะครับผมเที่ยงคืนก็จะมีการอัปเกรดนะฮะอุปกรณ์สิบสี่ สิบห้านะครับผมซึ่งอาวุธสวรรค์เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมตามรูปนี้เลยนะครับแล้วก็ อาวุธธรรมดาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับวิธีการตีครับหนึ่งเลยคือเราต้องมีอุปกรณ์ขั้นสิบสามก่อนอ่ายกตัวอย่างเช่นนี้นะครับผมอุปกรณ์ที่สิบสามทำอย่างไรนะถ้าไม่ทราบก็สามารถคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนทำให้นะครับผมเมื่อเรามีอุปกรณ์ขั้นสิบสามแล้วนะคุณผู้ชมครับก็กดคลิกไปที่แปรรูปนะครับผมเลือกมาที่ปรับปรุงชุดเทพนะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะฮะตึงนะครับผมมันก็จะขึ้นช้อยมาปึ้มประมาณนี้ครับผมคุณผู้ชมครับอ่ามันก็จะต้องการนะครับผมหนึ่งเลยคือคะแนนปรับปรุงนะคะแนนปรับปรุงหาได้จากไหนสบายมากครับผม shop นะฮะหรือว่ามอนั่นเองนะครับ เลื่อนลงมานะฮะกระดกลิ้นด้วยเยดโดเออเลื่อนลงมาจะสอนแบบละเอียดเลยนะไม่ใช่ว่าสอนแบบคร่าวๆนะเออคือตัวนี้นะผมคือแต้ม คะแนนปรับปรุงนะครับผมมันก็เขียนบอกไว้แล้วนะตัวนี้เราทำการซื้อไปเลยนะครับผมโดยใช้เพชรไม่ล็อกนะฮะ ผมจะสาธิตให้ดูนะ สักห้าร้อยคลิก สองหมื่นห้าพัน ใช่วะ คลิกซื้อไปเลยหรือว่าสองแสนนี่แหละนะครับเออซื้อมาแล้วนะครับผมเราก็ทำการกดใช้งานนะฮะอืมมันก็จะได้แต้ม มาให้เราปรับปรุง สองหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็คลิกไปดูใหม่นะฮะปรับปรุงชุดเทพปึ้งเข้ามามันต้องการหนึ่งรอบเนี่ยแค่ หนึ่งหมื่น เองนะครับตีหนึ่งครั้งนะฮะตีแตกไม่หายตัวนี้ตีแตกไม่หายแต้มถาวรนะครับผมซึ่งเป็นเชื้อเพลิงในการตีอาวุธนะครับผมเปรียบเสมือนเตาไฟ นะตัวนี้เป็นไฟนะครับเปรียบเสมือนนะต่อมาผมคือส่วนประกอบเป็นแร่คริสตัลต่างๆที่มันผสมทำให้ดาบเราแข็งแกร่งขึ้นนะผมซึ่งหนึ่งเลยคือหญ้าสมุนไพรตัวนี้นะผลสาบสูญนะครับผม ตัวนี้ครับ ระบบต้องการ หนึ่งพัน ฮะตัวนี้หาจากที่ไหนก็นี่แหละคุณผู้ชมครับไอที่ตีตีอยู่เนี่ยไอบอสพวกต่างๆ monster ปีศาจยักษ์ทั้งหลายแหลวแหล่เนี่ยมาตีเอาเลยครับผมเออกิจกรรมก็จะปล่อยทุกวันนะครับผมก็มาตีเอาได้ในเวลาจากกิจกรรมนะครับก็เก็บสะสมอ่ามาตีผมก็สามารถหาได้ใน dungeon นะฮะนี่เลยธาตุฝึกฝนนะฮะตัวนี้ครับผมเออเราก็หามันได้นะครับโอเคนะฮะไปได้มาครบแล้วนะกิงาโตะเยโด <laughs> แจกของจ้า แจกของกันก่อนนะครับผมโอเค ชุดแฟชั่นโจรสลัดนะครับต่อมาผมคือคริสตัลอวยพรซื้อได้ในร้านค้าเลยครับผมหรือ drop จากบอส monster ก็มีในกิจกรรมอวยพรฟังก์ชันต่างๆนะฮะหาซื้อได้เลยนะครับผมตัวนี้หาได้ไม่ยากหลายๆท่านคงรู้จักแล้วว่าคริสตัลอวยพรหามาจากที่ไหน นะครับผมโอเค ต่อไปครับผมชิ้นต่อไปนะคือคริสตัลเนี่ยผมพอจะทราบอยู่คร่าวๆคือคริสตัล เอ่อพรเทพไม่ใช่ดิคริสตัลพรเทพมีมีอยู่แล้วเนาะจะเป็นคริสตัลวิญญาณนะครับแล้วก็คริสตัลพรต่อไป ต่อไปอันสุดท้ายนะครับจะเป็นชิ้นส่วนนะฮะตัวนี้ก็ drop จากบอสเหมือนกันนะครับตัวนี้คือหนังสือคัมภีร์ในการตีเราต้องมีอะไรบ้างมีเตาไฟในการตีอาวุธนะครับผมมีเตาไฟนะครับผมมีคริสตัลมีสมุนไพรมีคัมภีร์ตำราเพื่อที่จะ เปิดแล้วก็ตีอาวุธตามสูตรได้เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างเราครบพร้อมแล้วแล้วก็คลิกตีเลยเปอร์เซ็นต์ติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ทองในการตีก็ ประมาณห้าล้านนะครับผมหรือห้าแสนนะครับโอเคเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่ล่อนะซึ่งมันมีวิธีการตีล่ออยู่นะครับผมแต่ผมจะไม่ตีล่อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคลิกตีเลยแล้วกันนะครับใช้ดวงวัดเอานะฮะจัดไปครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดแล้วตัวไหนจะเสียไปบ้างคือหินที่เราได้มาจะเสียไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคลิกให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งปึ๋ง อุ้ย มันต้องตีล่อเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วผมจะการตีล่อเนี่ยมันมันต้องใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไอเทมต่ำๆนะครับผมไอเทมต่ำๆนะฮะ เราลองเอาอาวุธธรรมดาธรรมดาธรรมดามาตีดูนะครับผม เออ เราจะตีล่อ อ้าวหนึ่งสองสามแล้วก็มาตีตัวนี้เป็นคลิกที่สี่นะฮะตัวที่เราจะตีจริงๆนะครับ สำเร็จแน่นอนเชื่อป่ะครั้งที่สี่ปึ้ม What What the fuck ปึ้งโอ้โห คือเราต้องตีล่อสี่ครั้งนะครับผมเป็นเทคนิคในการตีล่อนะครับผมเพราะว่าให้ระบบมันจับ ในการล้มเหลวเนี่ยระบบมันจะสุ่มนะครับสี่ครั้งเราลองตีดูลองไปทำดูนะครับอ่ะเราก็จะได้อุปกรณ์ขั้นสิบสี่มานะครับผมตัวนี้เลยนะซึ่งอุปกรณ์มันมีมากกว่าสิบสี่มันมีสูงสุดถึงสิบห้าเราก็ดำเนินการตีต่อเลยนะครับผมโดยใช้องค์ประกอบเดิมเลยนะผมแต่เพิ่มจำนวนขึ้นนะครับประมาณนั้นนะในการทำอาวุธสิบสี่ สิบห้าแล้วสามารถนำไปใช้ได้ในเรื่องของชุดเกราะหมวกแหวนอะไรต่างๆในรูปแบบนี้หมดนะครับทำตามนี้หมดเลยเกรดนะ โอเคนั้นเรามาจัดอีกนะครับผมตีล่อไปก่อนหนึ่ง สองเย็ด หนึ่งสองสาม what
นิ่มขนาดนี้นี่มัน
เออนี่เราล่อมั่วๆไปเลยนะเราสายมั่วนะครับผมติดแล้วอุปกรณ์ขั้นสิบห้านะครับผม finish นะครับผมแค่นี้นะผมในการทำอุปกรณ์นะครับขั้นสิบห้านะครับผมสิ่งที่ยากคืออะไรคือการหา ชิ้นส่วนนะครับผมต่างมาตีนะครับตัวนี้เราก็ใส่ใช้งานมันได้เลยนะจ๊ะโอ้ยเย่สวยนะครับ จัดไป แล้วก็อาวุธสวรรค์นะครับผมผู้ชมในรูปแบบการตีเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเพราะว่าอาวุธสวรรค์ผมเนี่ยขั้นสิบสี่นะครับขั้นสิบสี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ใส่แล้วก็ตีคุณผู้ชมดูคริสตัลต่างๆเหมือนกันหมด เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าจำนวนเยอะนะครับผมใช้ สามพัน ครั้ง มันไอ ใช้ไอ้นี่หมดเลยนี่หว่า มันเป็นอุปกรณ์ไอ้นี่หมดเลยเราเราเราต้องไปเอาอุปกรณ์ที่มันแบบกากๆมาตีนะฮะ อุปกรณ์ขั้นสิบนะครับอุปกรณ์ขั้นสิบ เราต้องเอาตัวนี้มาตีฮะคุณผู้ชม เสกมาสักสองอันไป เออ มาครับผมลองล่อไปก่อนหนึ่งสองสามสี่นะรอบที่ห้าเรามาตีของเรานะฮะ โอ้ยคริสตัลวิพรหมดเยดอบวกอาวุธนะมันมันได้ลุ้นครับคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวมันจะติดไหมเนี่ยมันระบบมันนับเปล่าวะลองดูอ๋อติดนะสำเร็จครับขั้นสิบห้าผมมาแล้วโอ้โหสวยสัตว์ เยดโดเอ้านำไปใช้นะผมการตีล่อก่อนไปตีจริงนะฮะตัวนี้เราตีล่อให้มันล้มเหลวประมาณสี่ครั้งนะฮะครั้งที่ห้านะครับผมเรามาคลิกที่อุปกรณ์จริงของเรานะฮะมันก็จะติดเลยมันจะไม่ล้มเหลวนะครับนั่นไงอันนี้คือการตีล่อนะครับผมก็สามารถนำไปใช้งานได้นะมันจะไม่ได้พลาดโอกาสนะผมในการเก็บของมาเนี่ยเราจะไม่เสียดายนะครับอุปกรณ์สิบห้าผมก็สามารถตีได้แล้วอาวุธสวรรค์ตีเหมือนกันเลยกับอาวุธธรรมดานะครับผมนี่ damage เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก โอ้โห เรียบร้อยฮะอุปกรณ์ขั้นสิบห้าสองชิ้นประมาณนั้นเลยนะผมก็ ท้ายคลิปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดิมด้วยนะจะได้หาเซิร์ฟมารีวิวจะได้มีเทคนิคในการทำอุปกรณ์ทำขำฮ่าฮ่าสนุกสนานนะครับผมในเกมมิวผู้ชม